I was busy thinking.
สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง JS14 Artwork นะครับ วันนี้ผมเปิด playlist ใหม่นะครับ เอาเป็นเรื่องของการสอนทำปก YouTube แล้วกันนะครับ วันนี้เวิร์กช็อปแรกครับ เอาง่ายๆครับทำแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือปกที่ผมใช้จริงๆนะ อันนี้คือเรื่องของการทำภาพโมเสสนะครับ ด้วยแอป Line นะครับ ก็คือให้ Line นะครับ ส่งรูปมาแล้ว Line ก็แก้ปุ๊บ ส่งกลับปั๊บนะ เพื่อนๆยังไม่ได้ดูก็กดเข้าไปดูได้นะครับอ่ะแบบนี้นะครับง่ายมากครับ ก็คือมีแค่รูป before รูป after นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของแอปที่เราใช้นะครับแบบนี้ง่ายสุดนะครับ ใครที่ทำ YouTube นะครับทำแบบนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ อย่างสมมุติเราสอนแต่งรูปใช่ไหมแล้วก็มีรูป before แล้วก็มีรูป after นะครับ แล้วก็มีรูปตรงกลางว่าเป็นใช้แอปอะไรทำแค่นี้รู้ครับ ทุกคนรู้ครับฉันรู้ทุกคนรู้ครับไม่ยากครับอ่ะแอปที่ผมจะใช้นะครับผมจะใช้ PicsArt นะครับ เดี๋ยวเอารูปตามนี้เลยแล้วกันครับ มันจะได้ดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิด PicsArt กันนะครับ เรามาที่คำสั่งนะครับที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้คำสั่งภาพตัดปะนะครับเลือกภาพตัดปะนะครับเนี่ยหน้าแรกกดบวกนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาครับ หาคำสั่งภาพตัดปะนะครับ เลือกตารางนะครับทำไมเราถึงเลือกตารางนะครับ เพราะว่าเราจะแบ่งซ้ายขวาให้มันเท่ากันไงนะครับ ให้แอปมันสำเร็จรูปดีกว่านะครับ ทีนี้เลือกรูปมาเลยครับ2รูปผมจะเอารูป before ก่อนนะครับ แล้วก็ after เลือกแค่นี้ครับ แล้วก็กดคำสั่งถัดไปครับ ปิดไป ถัดไปครับ มาแล้วครับ ทีนี้มันก็จะเรียงแบบ1ต่อ1อยู่นะครับ สัดส่วนแรกเป็น1ต่อ1นะครับ เราจะใช้ 16:9 นะครับ เราเลือกอันที่2ครับ สัดส่วนครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นหน้านี้ แล้วก็เลือก 16:9 นะครับ ปุ๊บไซส์ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้เป็น 16:9 แล้วนะครับ ทีนี้เราสามารถแตะเข้าไปเพื่อที่จะขยับนะครับ ขยับผมจะเน้นผลงานไงครับ ก็จะได้เห็นคำว่าคำที่เราเบลอไว้แบบนี้ครับ แค่นี้เองครับ ไซส์เท่ากันแล้วนะครับ สามารถแตะแล้วก็ปรับขนาดได้ แตะแล้วปรับขนาดได้ แต่ว่าถ้ารูปมันเป็นคล้ายๆกันนะครับ มันจะปรับไม่เท่ากันครับ ผมก็เลยเอาเท่าเดิมนะครับ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้ก็สามารถที่จะตกแต่งนู่นนี่นั่นนะครับ ใส่พื้นหลังใส่ layout ได้หมดนะครับเนี่ย อย่างพวกเนี้ยเปลี่ยน layout ได้นะครับ สัดส่วนใส่ขอบได้นะครับ ให้มันหนาขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือผมไม่ใช้เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดคำสั่งถัดไปครับ ถ้าแต่งเสร็จแล้วก็ถัดไปครับ มันจะมีขอบมีรัศมี อันนี้ลองเล่นดูครับ ไม่ซีเรียสครับ มันคือการออกแบบครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะครับอ่ะพอกดถัดไปครับ ทีนี้เหลือสติกเกอร์ เหลือคำสั่งที่เป็นรูปลายใช่ไหม ผมจะใช้สติกเกอร์ครับ เลือก แล้วก็พิมพ์คำว่าลายครับลายโลโก้ครับ เพราะว่า PicsArt นี่สติกเกอร์เยอะครับ คนตัดไว้ให้ครับ เราไม่ต้องทำเองครับ นี่ครับมีแล้วเห็นไหมครับ กดเลือกใช้ได้เลยครับ มาแล้วครับ แค่นี้แล้วก็กดวางเลยครับ จะไว้ตรงไหน ใหญ่เล็กหมุนไหมเอาไว้ตรงไหนได้นะครับ แต่ถ้าจะพิเศษกว่านั้น อยากจะใส่ข้อความก็ได้ครับ ใส่ข้อความนะครับได้หมดนะครับ แต่ว่าภาษาไทยนะครับ อาจจะไม่ค่อย work นะครับ ผมก็เลยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักครับ before อย่างเงี้ย ปรับสีปรับอะไรได้หมดนะครับ ลองเล่นดูครับอย่างเงี้ย before after อะไรแบบเนี้ย หรือว่าจะใส่เป็นการทำนู่นนี่นั่นบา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 ก็แล้วแต่ที่เราจะออกแบบนะครับ ภาษาไทยนะครับต้องไปโหลดนะครับ โหลดฟอนต์มาเพิ่มนะครับ แต่ว่าของ Android อ่ะผมเคยสอนไว้แล้วนะครับ มีหลายคนก็เคยสอนนะครับ แต่ว่าของ Apple อ่ะยากครับ ผมต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่มครับ เพราะว่า Apple การเอาฟอนต์ลงอ่ะยากครับ แล้วหาคนสอนยากด้วยนะครับ ละไว้ก่อนแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ไม่ต้องใส่ข้อความแบบผมก็ได้ครับ ก็ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับ แล้วก็ไปใส่ตรง description ว่าวิธีการทำภาพเบลออย่างเงี้ย อย่างที่ผมทำนะครับ ลองเข้าไปดูปกช่องของผมได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดนำไปใช้นะครับ กดถัดไปแล้วก็กดบันทึกก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ส่วนไอตัวฟรีตัวไม่ฟรีดูยังไงนะครับ ดูได้นะครับ ถ้ามีมงกุฎนะครับ อย่างสมมุติเราไปที่สติกเกอร์ใช่ไหม แล้วสติกเกอร์แบบนี้นะครับ ถ้าคำสั่งอันไหนมีมงกุฎนะครับ ก็คือเสียตังค์ครับ อย่างนี้ครับ มีมงกุฎคือเสียตังค์ครับ เสียตังค์คือยังไง เสียตังค์คือเวลาเรากดใช้ปุ๊บ มันก็จะเด้งมาว่าทดลองใช้ฟรี 7 วันรายเดือนนะครับ ผมไม่เคยใช้ของเสียตังค์นะครับ ผมไม่รู้ว่าพอกด 7 วันปุ๊บ แล้วหลังจาก 7 วันมันจะยังไงต่อครับ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ ใครที่เคยก็มาบอกกันหน่อยนะครับ เนี่ยมันก็จะมีบอกครับว่าทำอะไรได้บ้างครับ แต่ว่าดีครับตัวโกอ่ะมันดีครับ มันกักฟิลเตอร์ฟังก์ชันสวยๆไว้เยอะครับ แต่ว่าอีตัวฟรีก็เยอะแล้วครับ สามารถจินตนาการได้เยอะแยะมากมายครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองเข้าไปทำดูนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แชร์ลงกลุ่มก็ได้ครับ กลุ่มไหนคนเยอะๆ แต่งรูปแชร์ไปเลยครับ ยินดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีจ้ะ